Prepare to attack. Select your hero.
ขอ test นะจ๊ะ
อ่า
อืมเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนให้เดี๋ยวเปลี่ยนให้
เอาละ อ่ะเอาไง
เปลี่ยนให้เดี๋ยวถ้าเกิดมันไม่ work เดี๋ยวเปลี่ยน
นี่คืออะไร attack attack
ไม่ปวดขาจังเลยอะครับ
attack เล่นอะไรก็ได้
คนไทยอีกแล้วไอ้เหี้ย
คนไทยทั้งนั้นแหละเซิร์ฟเนี้ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ไอแดนเนี่ยไงไอแดนก็ตามเมื่อกี้ไง
หา
ตัวที่สองอ่ะ ที่เล่นฮันโซที่ได้ Play of the Game ไม่ใช่หรือ
เออว่ะ
อ๋อเออว่ะ
แม่งมาหก
ที่แม่งรวบแล้วก็ยิงอ่ะ
อี แอล เมื่อกี้อะไรวะกินแลนเทิร์นเหรอ
<laughs> กินนั่นมันเกี่ยวอะไรกับเกมนี่วะ
Good Love อี แอล นี่มันย่อมาจาก Get Love
นี
เย็ดเค
่
แกนไลน์
อ่า
ซื้อยังไงแห้งไอสัตว์แมคโดนัลล์
อย่างอย่างมันดูไม่สวยอ่ะ
บ้าเขาไม่เขาไม่ใช่คนปัญญาอ่อนคนจริงเดวันนะเว้ย
เออ
<laughs> พี่เอ็มไง
เสี่ยวแย่พวกเดวันเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยหัวแตก
โอ้ย มีใครที่ให้กูได้บ้าง
เออ พี่แม็ก
ไหนอยู่ไหนวะ
แฮกโลให้หน่อย ขวามือมีโอ้มีเซนมีเซนมีเซน
เฮ้ยไลฮาร์ดจะตายแล้วอีกหนึ่งอีกหนึ่งหมอยหอยนางรม
เออตายแล้ว
กลับมาพี่เอ็ม
ริปเปอร์อยู่ข้างหลัง
เออเรียบร้อยเละเทะไปดันรถไปฮันโซตัวหนึ่งในบ้านอ่ะ
เออไอสัตว์
โอเค
เอาเซนมา
โอเค
สบาย ยาวเลยพอยแรกของเรา ได้ยินเสียงรีปเปอร์หรือเปล่าอยู่แถวนี้เปล่า
อยู่หลังอยู่หลังอยู่หลัง
เออเสียงมันหายตัวอยู่แถวนี้
อยู่หลังแล้วไปแล้ว
เฮ้ยอย่าเต้นดิอ๋อไม่ได้เต้นนี่หว่า
ทำไมมันเงียบจังวะ
เออ
เป็นไงล่ะตามมาตุ๋ยกูไอ้เหี้ย
อืม
โอ้ชิต ระวังเมอร์ซี่
ใครเหยียบแถบตายวะ
เฮ้ยกูขอโทษด้วยกูลั่น
เฮ้ย
ไอ้นัทไอ้เวน หมาน้อยอย่าเห่าเสียงดัง พุ่งไปแล้วไอ้เหี้ยคุ้มกันด้วยไอ้สัส
เฮ้ยใครมาวะเออ
ลูซิโอลูซิโอ
โอ้ยทำไมมันโล่เยอะจังวะ
มันจะแฮมแน่เลย มันหนีเอา
เอาตัวแข็งจิบหายละจิบหายละ
อะไร
ฮิวแน็กหน่อยฮิวแน็กหน่อยเออ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เยลลี่ฟอร์ช็อกแล้วมึง
ไอ้ฟอร์ช็อกอยู่ไหนวะไอ้สันหนีไป
เรียบร้อย
โอ้
โอเคซิงคูลิตี้ช่วยชีวิตสุดยอดมากครับผม
Tranquility มันไม่น่าจะช่วยชีวิตการฟอร์ช็อกได้ช่วยด้วยช่วยด้วยข้างหลัง
ไม่ได้เหรอ
รีเปอร์
ไม่ได้มันมันเป็น
มันเป็นระเบิดแบบ damage เดียวอะ
โอ้ยไม่มาแล้วไม่ได้แล้วค่ะ
รู้สึกว่าจะนะอ๋อ
ริปเปอร์ข้างหลัง
อองอองหลังมึงออง
ไอเวนเอ้ย
เอามึงปัดแล้วมึงปัดแล้ว
ปั่นรีเปอร์แต่มันก็แวบหนี
เออได้อยู่เนี่ยเอาดิเอาดิเอ้ยอย่าพึ่งกูกระแทกให้เออ
โอ้ย
ไหนวะริปเปอร์ไปไหนวะ
ซิปเปอร์ตายละ
ตายแล้วตายแล้ว
สุดยอด
สู้ไม่ได้ก็แวบหนี
<laughs> ริปเปอร์โลจิกไอ้สัตว์ อ้วนอ้วน
ลายฮาร์ดอีกทีนึงขออีกทีนึง ไม่มีเออ
อ้วนถอยมานี่หน่อยอ้วน
ไปแล้วกลับมาแล้ว
อ๋อ ลดยาแล้วไอ้สัตว์ นั่นแหละไม่เกี่ยวกับกูละ
ฟอช็อคของใครกะ
งานนี้ไม่เกี่ยวกับกูแน่นอนมาแล้ว
ไปแล้ว
ลาก่อน
ผมแน่นอน
ไปหามึงเลยเจมาไปหามึง
ซ้ายมือจริง
อ่า
อือหือ
เฮ้ยรอดว่ะ
ทำไมฟอช็อคบ่อย ใครไปฟีด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โ
เฮ้ย
กลับดีกว่า
ข้างบนก็โดนเหรอวะ
ห หลังแตกเรียบร้อยโอ้โหพุ่งสวนยังไงล่ะจตุจักรเลยเฮีย
ไม่ใช่ไหม
อะไรวะอยู่ข้างบนก็โดนเหรอวะ
แฮมมานะ
ไอ้ได้ได้ได้อ่ะ
มันโดดลงมาเปล่าแบบไอ้นี่ลงมา
ไม่ได้โดดเลย
เฮ้ยโดนดิเพราะว่ามันยิงรอบยิงหัวด้วยนะเว้ยมันยิงขึ้นข้างบนด้วยนะท่ามันอะ
เอ้าเฮ้ยลิง
อืมเข้ากระหม่อม
เฮ้ยอะไรฮัทเฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่านี่นี่ลิงอะอะไรนะฮะ
ทำไมต้องโดนตลอดเลยวะ
อยู่แล้วช่วยฆ่ามันที่
เอ
เออเฮีย
อเสียแล้วเสียอันตีแล้วนะเสียอันตีเลย
ดีนะ
เออเสียฟรีเสียฟรีว่ะ
นะ
ลูกบอลเข้าหัวพอดี
ระวัง Lady for Shock มีวะไม่มีแล้ว เฮ้ยพุ่งไปแล้วคุ้มกัน
ชิบหายละ
คอมเมนต์ไล่กระเจียวอยู่
ลิงข้างหลัง
ไม่เจอ Reaper อยู่ที่รถ
ขอเลือด
มาแล้วเอา Reaper หน่อยครับผม Reaper ข้างหลัง
รีเปอร์อยู่ที่รถ
ไอ้บัตเตียนมาไอ้เหี้ยหมดหนทางแล้ว
ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนอ่ะ ไหนบาเตียนอยู่ตรงไหนบอกดิ
ริปเปอร์ตาย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ดันไว้ตันดันไปเดี๋ยวไปดันให้
เออออกคือระเบิด
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ดีว่าดีว่ามา ดีว่าคอน
อ้าว
โอ้สกูตช็อต
เทส ค่าดีว่าดันรถเข้าเลย
Reaper มา Reaper มา
เอ้า
สตันให้สตันให้เรียบร้อย
อะไรวะเนี่ย
มันได้เร็วจังวะ อุ้ยสามนาที
อืม
ไอ้เหี้ยน้องอันหมีแม่งไปไกลแล้ววะ
ทำไมวะ
ตอนแรกมัน คามิพิมพ์ตันพิมพ์ ตอนนี้ไปแอนกับมิ้นแล้วก็พาด้า เฮียสติแตกอะกลายเป็นดีๆไปแล้ว
<laughs> อยู่กับไอหมีเยอะไง
งอกเป็นดอกเลยสัตว์
แม่งบอกว่าแม่งมาจากนี่เลย ตอนไปงานคิมมิ้นท์อ่ะ
ไอ้นั่นน่ะนะ
อืม
เออที่เมืองทองอ่ะ
เมืองทองอ่ะ
ตอนนั้นแหละ มิ้นงอก มิ้นงอกรอบล่าสุดไปดูแอน บิดแอนร้อยหนึ่งไอ้สัตว์ไม่บิดพิมพ์
<laughs> ไอ้แห้งไปงานวักกะสันวะเนี่ยฝากซื้อการ์ดตะเวนหน่อยดิ
ไม่ได้ไป
อะไรวะ
ไอ้เบิ้มไม่ไปกูไม่ได้ไปอ่ะดิ
หมายถึงอะไรนะ
ไอ้เบิ้มมันไม่ไปอ่ะ
อ๋อ ไปคนเดียวดิ
มึงอ่ะมึง มึงไปอยู่แล้วเนี่ยกูไปแข่ง
คือแล้วกูจะฝากมึงหาป้ามึงไงสัตว์
กูไปแข่งคนเดียวกูก็เหงาดิวะ
<laughs> ถ้ากูไปเนี่ย
เอาเฮ้ยข้างหลังอ้อมมายิง
อ้าวเรียบร้อย
เจลิเปอร์ยิงฟรี
ร้อยถอยไหม
ทำไมกูกระเด็นขนาดนั้นล่ะ
เฮ้ย
โอ้ยคิวไม่ทัน
อะไรวะ
ถ้ากูเหลือกับใครวะเนี่ย
ไปถอยมาไอ้เดติเนชี่ไอสัตว์ข้างหลังมึง
ดีว่า ไอ้ที่ไม่ได้แล้วกูถอยไม่ได้แล้วไอ้สัตว์
กลางโล่ให้อยู่กลางม่านอยู่ไปไปไปเก็บยาในห้องไปเก็บยาในห้องไป
ได้แล้วได้แล้ว แล้วคนอื่นมายังนะ
หิวกูด้วย หิวกูด้วย
มาแล้ว
อยู่แล้วอยู่แล้วไม่ทันแล้วค่ะถอยไปก่อนถอยไปก่อนถอยไปก่อน
ไม่ทัน เดี๋ยวตายหิวอยู่
โอ้ยอะไรวะ จะเข้าไปคนเดียวดิ
โอ๊ย
ปล่อย
ไม่มีใครอ้อมหลังอยู่มีคนอ้อมหลังอยู่
ไอ้แน็กมึงมึงลึกเกิน
เดี๋ยวอ่ะ วิจิตร
ริปเปอร์ด้วยริปเปอร์ริปเปอร์ข้างบน
วิจิตรขึ้นชั้นสอง
เปอร์ข้างบนเฮ้ยจังแกะครึ่งหลอด
โอ้ยเฮียพ่อมึง
โอ้ยริปเปอร์อีกแล้ว
ไปแล้วมาโอ้ยเฮียริป้
โอ ยไอ้เฮียเอ้ยหน้าหนัง
ริปเปอร์โคตรสายตุ๋ยเลยเฮีย
หน้าหนังเป็ด กลับดีกว่า มันไล่ฆ่ากูยังบ้าพลังไล่ฆ่ากูยังโหดจริงๆ
ตัวเล็กกลับมาดิ
เฮ้ยใครอีกทีนึงอีกทีนึงเข้าไปเข้าไปไอ้นัทเออไอ้นัท
รถถึงแล้วไอ้เหี้ย
อ้าว เกมเปลี่ยนตัวไหมวะน่ะ
นี่ไงริปเปอร์จะนี่เรียบร้อยโอ้โห
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเฮ้ยมันทำอะไรมันวะ
ยิงเท้ามัน เฮ้ยเวนไม่ขึ้นจบจบกันชั้นแล้วเธอ แฮมด้วยโอ้โห
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยแฮมจะตายแล้วไอ้แฮมจะตายแล้ว
เนิบดิดีตะหากโอ้โห เรียบร้อย
โอ้ยเหี้ย
ไปเถอะ
จะใส่หุ่นขึ้นหน่อย
เอาไปดิเหี้ยตัวเดียวเนี่ย รำคาญไงสัตว์
ริปเปอร์อยู่ข้างหลังริปเปอร์อยู่ข้างหลัง
เออ
โอ้ย
โอ้ย จะฆ่าผม
อืม
เฮ้ยเหี้ยริปเปอร์อีกแล้วเฮ้ย โอ้ยเก่ง
เออ
ในตัวหนึ่งด้วย เอาเซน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 
ไอ้เหี้ย
เอาเซนเอาเซนเอาเซน
มึงจะตายแล้วได้ปะล่ะไอ้สัตว์อ้าวเหี้ยชิบหายแล้ว
ได้ได้ได้ต้องได้เซนต้องได้เซนไอ้เวรไอ้มันใส่โล่ให้เพื่อนมาโหดจริง
<laughs> ริปเปอร์มา
ริปเปอร์
ไอ้ซาเลียดันรถอยู่ติดแท็บด้วยฆ่าดิ
หวยเอ้ย เก่ง ติดแท็บ
เออ
แต่ไม่ใช่ซาเลียนะเมื่อกี้นะ
ซาเลียอ้าวตัวอะไรติดแท็บ
ซาเลียติดแท็บถูกแล้ว
ชิบหายแล้ว ไม่ใช่แต่คนที่ตายเมื่อกี้ไม่ใช่ซาเลียไง
คนที่ตายคือไอ้ดีว่าไง
ดีว่า
อุ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไฟโดเอออะไรไฟโดอะไรเพื่อน
มึงถอยไปจะไปบวกกับซาเลีย
เฮ้ยเวนเวนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซาเลียตายแล้ว
มันทุบมันทุบมันทุบ ได้ได้แล้วดูดูกระสุนดูกระสุน
โอ้ยเฮียพ่อมึงไอ้สัตว์
เยอะป่ะเยอะป่ะ
ต้องแลกด้วยชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตแล้วไม่ทันแล้ว
เยอะเยอะ ไปแล้วอิดเอ้ยโหยไอริสว่ะ วนก่อนวน
อุ้ยไอริสเขาไอริสเรา ไอริสเขาไอริสเรา
เราเอ้ยเขา
ลิ เราด้วยเนี่ย
ไอริสเราด้วยไอริสเราด้วยนี่ไอริสเขากับไอริสเราไง
โอ้ยเหี้ยโอ้ โอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วโว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว มึง <laughs>
รอเอาอีกรอบ
โอ้ยเฮียริปเปอร์ไอ้สัตว์
ยิงอะไรอะแม็กคี เอ้ยมันจะรวมมันจะรวมหรือเปล่า
น่าจะมีสิทธิ์
มันพยายามยิงหุ่นกูเว้ย
หลัง
โอ้ยพ่อมึงนี่ไงเรียบร้อยไอสัตว์หมดเลยวะน่ะ
บอกแล้วมันจะรวมไอ้เวร
ไม่หมดไม่หมด
What
โอ้ย
ล้อ ล้อ เดือบติดมาเอามึงจะเนิบทำไมวะน่ะ
เอา
อะไรฮะ เมอไอเมอ
ไอ้เหี้ยอะไรล่ะ ตัดเปรี้ยวเหรอ
ขอฮิวหน่อย
ใครเปียก ไอ้ริปเปอร์ไปขวาจะไปอ้อมเอา ulti แล้วริปเปอร์เห็นปะเออตันไว้ตันไว้
ไอ้นั่นฆ่าอยู่
ไม่ได้ไม่ได้หนีไปแล้วเออสุดยอด stun หนึ่งทีเอ้ยเจอเจอซาเลียยังไงเพื่อนเรียบร้อย
ตายละ แม็กคีไอ้สัตว์ โหเมื่อ maximum charge มึงอะ
โอ้ยเปลี่ยนเออเว้ย
รีเปอร์ขึ้นไปแล้ว
เอ้ามันมันเกิดใหม่เหรอใครชุบมันวะน่ะ
เมอร์ซี่ไง
เมอ
ไอ้แน็กเสียเรียบร้อยมันจะเอากูแล้วมันจะเอากูแล้วช่วยกูด้วยขวาบนขวาบน
โอ้
ขวาบนหลุดแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ยมันเอาแล้วมันเอาแล้ว เทนคุณภาพมาแล้ว
เฮ้ยอะไรวะ
อาก้นอีกแล้ว
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ไหว
เอาหน่อยเอาหน่อย
โกรธมากโกรธฟอง
อาก้นอีกแล้วคุณ
เออ เอาทำไมไม่ตายวะ
ได้หุ่นได้หุ่นได้หุ่นดีว่า
โอ้ย
เออเออเอ้ยเอ้ยแจมแจม
เอามันเอามัน
เอาเอาต้องเอาต้องเอา
นิดเดียว ระวังมัน maximum charge หุ่นเหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันไม่ทันแล้วแม่งเอ้ย damage ไม่พออีเวนถอยมามึงอะมึงอะกลับ
ไหลยิ่งกว่าน้ำไอ้เหี้ยกลับกลับ กลับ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 
เอ้ยมันทุบแล้ว
เออ เอาแล้วทุบแล้วเอาดิเอาดิเอาชิบหายแล้วกลับกลับ
เขาสักตัวเถอะโอ้โห
กลับกลับกลับ ไอ้ที่นั่นก็ชุบยับเลยสัตว์
อืม
ไม่มีอะไรบ้างวะไม่มีอะไรเลยนี่หว่า
ไม่มีหกสิบเปอร์เอง
แหม ยิ้วหน่อย
จะมี จะมีอันติ
ขวาขวา
ระวังอ้อม
อ่าอีกแล้วไม่
ไหนวะ
หลอขวา
เกี่ยวกับกูเหตุการณ์นี้
หลอแม่งซ้ายแล้ว
เฮ้ยล้อแม่งวิ่งผ่านกูไปว่ะ
ระเบิดไปแล้วเหรอ
เฮ้ย
ริปเปอร์มาริปเปอร์หลัง
เมอจะตายแล้วเมออ่ะโอ้โหเมออีกทีเดียวแม่ง
ริปเปอร์มึงฆ่าไอ้เหี้ยเอ้ย
กูวิ่งสวนกับมันเป็นเพื่อนเลยสัส
ไปไหนวะ
เออ
ผมมันวูบมา
อย่าเพิ่งตายกันนะครับผม
เอ้ยนี่ติดแท็บนี่ติดแท็บเออเคเฮ้ยแจมแจม
เพิ่งตายกันนะครับทุกท่าน เออสวยสวย
สี่สิบวิเว้ย
สวยสวย
สัตว์
เมียนตีเว้ย
โอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ริปเปอร์ข้างบนริปเปอร์บนขวา
โชคดีปาระเบิดไปทันนะสัตว์เลย
มึงหมัดนี่นี่เมอร์ซี่สัตว์ตาเป็นหีเลยไอ้เหี้ยตายนะ
ฮิวหน่อยจ้ะ
เมอร์ซี่ตายแล้วไหนอยู่ไหนวะ need healing
อยู่ที่รถ
เอานะ
เอ้ยไลฮาร์ดกูวาย
โอ้มึง
หายละ
อย่าเข้าไปขนาดนี้ดิ
ถอยก่อนถอยก่อนกูไม่รู้มันจะรวมเปล่า
ไม่น่ารอด
มันน่าจะมีรวมนะ
เดี๋ยวพอมันเข้ามาเว็บนี้จานตีนะ
อืมจะได้ติด
เอาชิบหายแล้วไม่อยู่ที่รถกันเลยไปไหนกันหมดเหรือ
ไลฮัท
โอ้ย
มานาโต้งโฟกัสโต้งหมัดตีบเลยซ่า
เออ เออเอาดิ
ไลฮัทไอ้ รีเปอร์อยู่ที่
ริปเปอร์หลังริปเปอร์หลัง
เออเออเออหรือซาเลียอีกตัวนึง
ไว้
ซาเลียอยู่ไหน
โอ้ยตาเหรียญรถ
ตอนนี้จะตายแล้วเอ้ยไม่ตายครึ่งหลอด
เรียบร้อย ยิงหัวมันดิเออไอ้จัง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 พุ่งมาแล้ว ไอ้จังไม่ทันไม่ทัน
โอ้
เอ้ย
ย
<laughs>
แม่งเอ้ย ยังไงเดมอนวูฟจะเอามันเข้าไหม
เอาเดี๋ยวก็ได้หกไปเลย
ฮีโร่เนเวอร์ไดอ่ะ
งั้นเราก็เจอหกอยู่ดี
นี่ไอ้จังไอ้สัส เอ้ย อืม
จังไข่วะเนี่ยเอามันด้วยว่ะ
ยังเขาเออ
โอ้ยัดยัดท่อ